info graphic แล้วก็ให้มันเป็นแบบ animation เนาะก็อันนี้หลักๆนะครับ 16:9 คลิกไปเลย นะครับ เราก็จะ เขาจะสอบถามอาจารย์นะครับว่าจะเป็นแบบ blank คือเรา create ขึ้นมาเองหรือว่าแบบ template นะตอนนี้เนี่ยเราเป็นแบบ blank ดีกว่านะครับ ดับเบิลคลิก ระบบก็จะ generate นะครับธีม ที่เป็นแบบ blank ให้ เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่ ครั้งที่แล้วนะครับ เราสามารถเลือกตัวละครเป็นอวตาร ของเรา นะครับ ผมเลือกอันนี้ เลือกอันนี้มา แล้วจะเลือก หน้าตา ยิ้มแย้ม แจ่มใสได้ก็เป็น extension ตรงนี้ ยิ้มเข้าไว้นะครับ ตอนนี้เราต้องยิ้มเข้าไว้ เสร็จแล้วนะครับ เลือกอวตารเสร็จแล้วเนี่ย นะครับ คลิกที่ตัวอวตารเราเนี่ย มันก็จะขึ้น action นะครับ action ก็ เราก็เลือก action นะครับ action ผมแบบแนะนำผมก็จะเลือกเป็นแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ อวตารเราได้เสร็จแล้ว เลือกอวตารเสร็จแล้วเราเลือก background เป็น BG นะครับ BG ถ้าเป็นรูปตัวดาวตรงนี้ เราไม่สามารถเลือกได้ อันนี้จะเป็นโหมด Office เราคลิกที่ รูป บวกตรงนี้จะมีโหมด Office เข้ามาให้ ผมเลือกแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้าง Text ตรงนี้เนี่ย ถ้าแบบให้มันโปรหน่อยเนี่ย เราสามารถเลือก Text แบบ สไตล์ นะครับ อันนี้เป็นสไตล์ โอเค แต่ผมไม่ชอบแบบนี้ ผมเอาแบบนี้ดูแบบเป็น professional นะครับ โอ้วิชา โปรแกรม กราฟิก เลือก เล็กใหญ่ได้ ตาม อาจารย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อผมอีกอะ เสร็จแล้วนะครับ อาจารย์มาดูตรงนี้ เราสามารถซูม นะครับ บอกเวลาสไลด์ ใส่เสียงหน่อย ใส่เสียงเอฟเฟกต์ ใส่เสียงเอฟเฟกต์แล้วเนี่ย นะครับ ตรงนี้สามารถเลื่อน ไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ สามารถเลื่อน ขยายเลื่อน ได้ตามนี้ เสร็จแล้ว มาคลิกที่ อวตารเรานะครับ อัดไป Voice ตรงนี้เป็นไมค์นะครับ ที่เรา จะอัด ตรงนี้เป็น text ที่มันจะอ่าน ส่วนตรงนี้เป็นไฟล์ที่เราอัปโหลด voice คือเสียง ตรงนี้อัดได้ 7 วินาที แนะนำตัวไป สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพล ธรรมรังสีนะครับ วิชานี้เป็นวิชา โปรแกรมกราฟิก ขอบคุณครับ พิมพ์ไป M พิมพ์ชื่อ นะครับ พิมพ์ชื่อ บันทึกไว้ตรงนี้ apply เสร็จแล้วเสียง ให้มัน เสียงเอฟเฟกต์ประมาณอยู่ตรงนี้ เรากด run ดู
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพล ธรรมรังสีนะครับ วิชานี้เป็นวิชา โปรแกรมกราฟิก ขอบคุณครับ
จะให้พูดประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ เราจะต้องใส่เอฟเฟกต์นิดนึงเพื่อทำการ ให้มัน นี่ให้มันลงมาจากข้างบนนะครับ เรายืด นี่มานะครับ หรือ เราจะให้มัน ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะครับลองดู apply
สวัสดีครับผมอาจารย์อัครพลธรรมรังสี
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีครับไม่ดีไม่ดีครับ เอาใหม่ ให้มัน เลื่อนลงมา
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพลธรรมรังสีนะครับ
ยังไม่ work ยังไม่ work
วิชานี้
จุดกึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วก็
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพลธรรมรังสีนะครับ วิชานี้เป็นวิชา โปรแกรมกราฟิก
ใส่ทรงใส่สีไหมแล้วแต่อาจารย์นะครับ สไลด์ที่1รันผลกันดูผล
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพลธรรมรังสีนะครับ วิชานี้เป็นวิชา โปรแกรมกราฟิก สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพล ธรรมรังสีนะครับ วิชานี้เป็นวิชาโปรแกรมกราฟิก ขอบคุณครับ
ว่าแล้วผมต้องพิมพ์ผิด เดี๋ยวแก้ไขก่อน ลบทำใหม่ครับ ลบทำไมครับ เราก็จะมาใส่ เทคเหมือนเดิม วิชา กราฟิก เรียนให้เทคอยู่ในแดชบอร์ด ชื่อ เสร็จแล้ว ใส่ animation เข้าไป ให้มันจบอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจารย์สามารถเลื่อนไป อยู่ข้างนอกได้ ให้มันแบบ ไม่ work ไม่ work เสร็จแล้วกด play
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพล ธรรมรังสีนะครับ วิชานี้เป็นวิชาโปรแกรมกราฟิก สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพล ธรรมรังสีนะครับ วิชานี้เป็นวิชาโปรแกรมกราฟิก สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพล ธรรมรังสีนะครับ วิชานี้เป็นวิชาโปรแกรมกราฟิก
สไลด์ที่ 1 เสร็จไปแล้วนะครับ ตรงนี้ที่ผมอาจารย์เห็นนะ ผมเพิ่ม หรือว่า กำหนดมุมมองนะครับ มันจะได้ง่ายกว่าอาจารย์ 70 บวกไปอีก 1 สไลด์ 1 สไลด์ตรงนี้เนี่ย เราก็จะมาทำกัน ตรงนี้เอามาเลย ก๊อปมาเลย ไม่ยาก ฐานสมรรถนะ
ขอบคุณครับ
ไม่ work อีกแล้วครับ เสียงผมมัน เสียงผมเกินไป
สวัสดีครับ ผมอาจารย์อัครพล ธรรมรังสีนะครับ วิชานี้เป็นวิชาโปรแกรมกราฟิก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเค ก็มาเพิ่มเสียงอีก เพิ่มสไลด์ ใส่พื้นหลัง ใส่ข้อความก่อน อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าตัวอักษรหรือว่าในการนำเสนอเนี่ยไม่ควรกี่บรรทัด อันนี้คือการเปลี่ยนฟอนต์ อันนี้ก็พอใช้ได้สวยอยู่นะครับ ชิดซ้ายชิด กันหน้ากันหลังนะครับ เลื่อนโอเค apply ไปซะ แล้วก็ดูจุดนี้นะครับว่าจะให้ไปอยู่จุดไหนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย background เราอย่าลืม เพื่อความสวยงาม เลือกอวตารมาด้วยนะครับ แล้วก็ มีไม้ชี้นิดนึง สลับ เสร็จแล้วใส่เสียง ใส่เสียงเพลง แค่นี้ก็พอ ตรงไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยอาจารย์จะได้ประมาณ 2 นาทีนะครับ แล้วก็สื่อของอาจารย์เนี่ยผมว่า ทำน้อยๆก็ดีนะครับ สมรรถนะรายวิชา แสดงความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานคอมพิวเตอร์กราฟิก 2. สามารถแก้ไขและตกแต่งภาพกราฟิก 3. ประยุกต์ใช้โปรแกรมกราฟิก เราก็เลื่อนไป นะครับ ให้เสียงเอฟเฟกต์ของเราเนี่ย ตามนี้
สมรรถนะรายวิชา แสดงความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานคอมพิวเตอร์กราฟิก 2. สามารถแก้ไขและตกแต่งภาพกราฟิก 3. ประยุกต์ใช้โปรแกรม
โอเคครับ อาจารย์ผมก็จะมี เอฟเฟกต์เพิ่มอีกนะครับ แต่อันเนี้ย ลองให้อาจารย์ทำเป็นวิดีโอก่อนนะครับ ก็ถ้าเผื่อสนใจหรือติดตามนะครับ มาที่ YouTube ของอาจารย์อ้นได้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ